สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ สกินใหม่ที่จะเข้า RoV ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ก็จนไปถึงต้นเดือนหน้าเนาะก็จะมีเป็นสกิน Valor Pass นะคะ สกินประกวดของเวียดนามอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปมีรีวิวเอฟเฟกต์สกินด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็เริ่มแรกนะคะจะเป็นสกินของเซิร์ฟเวียดนามนะคะ จะเป็นสกินที่ชนะการประกวดจากเซิร์ฟเวียดนามนะ ซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเข้าไทยไหมแต่จะเป็นสกินกาลีสกินนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์จริงๆเนี่ย เห็นสกินนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่เหมือนก็แบบว่ามีปรับแก้เอฟเฟกต์อะไรกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแฟนๆทางเวียดนามเขาก็บอกว่าแบบเอฟเฟกต์มันยังไม่สวยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็น่าจะแบบเข้ามาแล้วแหละเอฟเฟกต์ก็น่าจะเสร็จอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นสกินตัวตีมี่นะคะ สกินตีมี่สกินนี้ก็เพิ่งแจกไปนะคะ ก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ เป็นสกินระดับ limited เขียวนะคะ แจกฟรียกเซิร์ฟเนาะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้และสกินนี้นะคะจะเป็นสกินตัวเพต้าซึ่งห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับเพต้าสกินใหม่เนาะน่าจะเป็นสกินระดับ heroic เนาะไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นสกินประจำ Valor Pass ซีซั่นหน้าของ RoV น่าจะแบบ ซีซั่นที่ 50 กว่าแล้วนะ52 ประมาณนี้ 52 53 อะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นสกินของตัวซูก้านะคะ ตัวแพนด้าของเรานั่นเองอ่ะอันนี้ก็ Valor Pass เหมือนกันนะคะบอดำคือแบบโหดมาก คือแบบแบกลงศพเอาไว้ทุบอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ถัดมานะคะ สกินนี้น่ารักมาก เป็นสกินของตัวล็อกซี่นะคะ น่าจะมาใน Valor Pass เหมือนกันนะคะ 3 สกินที่ พูดมาเนาะ ก็แบบธีมเดียวกัน ฟินิกนะคะ น่าจะ Valor Pass อะเอ้ยทำไม Valor Pass เยอะจัง แต่แพนด้า เดี๋ยวแพนด้าไม่น่า Valor Pass แล้วแหละ ฟินิกน่าจะ Valor Pass ซีซั่นหน้านะคะทุกคนนี่อ่ะก็สวยๆแบบนี้เลยมาในธีมเดียวกัน ฟินิกนะคะจะมีอันนี้ชิ้นส่วน skin นะคะ มีสีเขียวสี <laughs> เฮ้ยทำไมสีม่วงมาดูตลกจังวะ แล้วก็จะมีสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกรอบ แล้วก็อีโมจิ แล้วก็รูปโปรไฟล์ของตัวล็อกซี่ คือล็อกซี่เพิ่งแบบว่ามี skin แบบน่ารักอะไรขนาดนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว แต่ตัวแพนด้าเนี่ยไม่น่าใช่ Valor Pass นะคะ เราน่าจะพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แพนด้าไม่ใช่ Valor Pass นะ Valor Pass ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ จะเป็นบอดัมล็อกซี่ แล้วก็ฟินิกแบบนี้นะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์มันก็ต้องแบบน่ารักสวยอยู่แล้วแหละ แต่เราชอบแบบ skin ล็อกซี่อันนี้มาก ดูแบบดูน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์ skin จริงๆมันก็มาหลายวันแล้วแหละ เราเพิ่งแบบมีเวลาได้ทำคลิปนะคะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเอฟเฟกต์กันดีกว่านะคะมานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skin ที่1นะคะ จะเป็น skin ตัวกาลีนะคะ skin นี้เหมือนจะเป็น skin ประจำเทศกาลของเวียดนามเนาะ เหมือนไทยเราก็มีแบบทีรี่เข้ามาแบบ skin สงกรานต์อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่ง skin นี้นะคะเป็น skin ที่ชนะประกวดของเวียดนาม จะเป็น skin ระดับ Legend นะคะ หรือว่า Limited ส้มของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็ประมาณนี้สวยอยู่นะ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เราไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าไทยแจกไหม แต่คิดว่าน่าจะเข้าแหละทุกคน เพราะว่าของไทยเนี่ยก็เหมือนจะเข้าที่เวียดนามเหมือนกัน โห เอฟเฟกต์แบบยิงโคตรเวอร์อะ ก็ว่าแบบว่าทำไมกาลี buff มา แจกฟรีแน่นอนนะคะ skin นี้ 100% คือเอฟเฟกต์สวยมาก คนออกแบบทำดีนะเนี่ย อันนี้ก็เวลาแบบเล่น combo ตีกันปะทะกันอะไรประมาณนี้เด้อ ก็โอเคอยู่นะ แล้วตัวต่อไปนะคะเป็น skin ระดับ Valor Pass ประจำที่ 52 นะคะทุกคน skin เอ้ย 53 ดิ 52 ซีซั่นนี้แล้วเนาะ ก็เข้าไทยปลายเดือนนี้นะ จะเป็น skin ตัวล็อกซี่ คือน่ารักมาก จริงๆเนี่ยขาย 2,000 ก็มีคนซื้อนะ คือสวยจริงเนี่ย อุ้ยเอฟเฟกต์คือดีนะ Valor Pass ซีซั่นหน้า อันนี้เป็นโจมตีปกตินะคะทุกคน เราคิดว่าน่าจะประมาณเลเวลที่ 30-40 แหละ โอ้ของ Valor Pass นะ อันนี้น่าจะเป็น skill ที่ 1 skill ที่ 2 ประมาณนี้นะคะ จับมาลากมันมามีหัวใจ ปกติไม่ค่อยเล่นล็อกซี่อ่ะ ไม่ค่อยรู้ว่าแบบ <laughs> skill ไหนเท่าไหร่ อันนี้ก็เวลาแบบเล่น combo ลากมา ถ้าพูด skill ผิดขออภัยด้วยนะคะ ถัดมานะคะ จะเป็น skin Valor Pass เหมือนกันนะคะ ซีซั่นที่ 53 ฟินิกนะคะ ซึ่งฟินิกมี 3 สีนะคะ ตามที่ได้บอกไปเมื่อต้นคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน อันนี้โจมตีปกติ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ นี่โจมตีปกติ Valor Pass ซีซั่นนี้นะคะ เหมือนสีมันจะออกแบบม่วงๆกลมๆแกมๆทองๆหน่อย ได้อยู่นะ อันนี้จะเป็น skill ที่2นะคะทุกคนนี่ skill ที่2เลิศเลิศเอ้ย ultimate สวยนะ เฮ้ยรอบนี้ทำดี ทำถึงด้วย แล้วสวย สวยจริงทุกคนนี่ skill ที่2นะคะ เอ้ย ulti วันนี้ก็แบบว่า เวลาเล่นคอมโบอะไรประมาณนี้ ตีโชะโชะโชะก็ถือว่าได้โยแต่ อันนี้นะคะถัดมา skin แพนด้าเฉยๆนี่แหละ เป็น skin น่าจะเป็น skin แบบ Prestige นะคะทุกคนแบบ Limited ส้มคล้ายๆ Limited ส้มแกมม่วงแต่จะแบบว่ามีราคาแพงขึ้นมานิดนึง ก็ต้องรอดูนะคะว่าอี skin แพนด้าเนี่ยมันจะยัดมาในกิจกรรมอะไร จะเป็นลูกแก้วทองหรือว่ากิจกรรมไหนนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะปกติแบบ skin ระดับนี้มันจะมาในลูกแก้วทองนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแบบมีลูกแก้วทองเข้า ถามว่าเอฟเฟกต์สวยไหมก็ถือว่า เฉยๆอ่ะไม่ได้ว้าวก็แพนด้าสีส้มๆหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะจะเป็นพวก skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเนาะจะเป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ skin นี้ตีมี่ก็แจกอยู่นะทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ ก็ใครไม่รู้วิธีรับก็มีคลิปสอนรับแล้วนะคะทุกคนกิจกรรมคือง่ายมากทุกคนนี่อ่ะ เดินดุกดิกดุกดิกอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคน่ารักอยู่นะคะ เป็นแบบตีมี่ฝันดงฝันดีอะไรประมาณนี้เด้อ และถัดมานะคะจะเป็น skin เพต้าซึ่งเพต้าน่ะเราคิดว่า ห่างหายกันไปนานแม่งขี่สิงโตมาด้วย คือเพต้าเนี่ยน่าจะแจกฟรีนะทุกคนเพราะว่าปกติมันจะมี skin แจกฟรีประจำเดือนของ RoV อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าโอเคก็น่ารักอยู่เหมือนอันเนี้ยทุกคนในเรื่องไม้ไอติมแพนเดอร์ป๊อปอะคือชุดแม่งโคตรเหมือนแล้วแม่งมีขี่สิงโตอะไรเหมือนกันอีก แต่นานๆมาทีนะคะทุกคน skin เพต้าคนก็แบบไม่ค่อยเล่นด้วย และ skin สุดท้ายท้ายสุดนะคะของบอดัมนะคะ skin นี้มาใน Valor Pass ซีซั่นที่ 53 เหมือนกันน่าจะเป็นเลเวลที่ 1 นะคะสำหรับอันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าพร้อมกันนะคะ ประมาณวันที่ 25 เอ้ยประมาณวันที่ 27 นี้นะคะ เดือนนี้มีกี่วันวะ มี 31 วัน โอ้โห อีกนานนะคะ อาทิตย์หน้านู่นแหละ น่าจะแบบว่าเปิดให้ซื้อกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ